สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม Winya พาเที่ยวนะครับ
เป็นจั่งซั้นตั่วลืม
ขับรถ
ก็สิลืมจก
มาเรื่อยๆนะครับ
อั่นใส่ย่ามตั่วอี
มาถึงโคราช
เฮ็ดจั่งใดลืมเอาใส่ย่าม
ก็เลยนึกถึงเอฟซีว่าเผื่อเอฟ
ตั้งอยู่ไสสูงอยู่ไสล่ะ
ซี ใช้ถนนเส้น มิตรภาพช่วงโคราชขอนแก่นนะครับ ก็เลย
เทิงโต๊ะนั่นติ
อยากจะถ่ายภาพจะถ่ายคลิป
เออ เออ
ถนนระหว่างเมืองโคราชเนี่ยไปขอนแก่นน่ะจะมีช่วงไหนบ้างที่มีการก่อสร้างมีการขยายถนนมี
ลืมว่า คราวเดียวก็ฮอดดอก คิดว่า มื้อเดียวก็ฮอดดอกไกล
ทำอะไรบ้างนะครับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่นะครับ
พอกิน
วันนี้เดือนมิถุนา
บ่ แจ้งฮะแดดแจ่มเลย
ปีหกห้านะครับ Winya ถ่ายคลิปนะ
มาดีเนี่ย
ก็
ทางนั้นตกบ่ฝน
อยากจะรู้ว่าถนน มีการชำรุดทรุดโทรมหรือเสียหายมากมายอะไรหรือเปล่า
ติ บาย
หรือถนนเขาทำใหม่สวยงามยังไงเดี๋ยวติดตามไปดูนะครับ
เออ บ่ ตก
อ่ามาถึงตรงออกจากโคราชมาแล้วนะ Winya ถ่ายคลิปตรงออกจากโคราชออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ
เออ เออเอาบ๊ายบายจุ๊บ
Winya วิ่งมาถนนเลี่ยงเมืองถูกไหมฮะเล่นถนนเลี่ยงเมืองเนี่ยฮะ
มันว่าหยัง
อำเภอพิมายตรงไปขอนแก่นตรงไปนี่แหละนะครับ
ลืมยาสีฟันยาสีฟันกับหยังยาคูนเอาไว้หม้องมันสันข้าวนั่นบ่มันลืมจกใส่
กับโสม
ลืมลืมข้าว
อั่นลืมเอาใส่ย่าม
ลืมเอาใส่ยาม
นี่เลย
บาดก็เลยบ่ได้กิน
อืมลืมไม่ยอมรับ
ยาคูก็บ่ได้สัน
ลืมลืมข้าวลืมแบบลืมลืม
น้องรักส่งไปพู้นแหล้วเขาสิได้
ครับอ่าครับก็ตึงตึกไฟแดง
กับยาสีฟัน
ไฟแดงตรงนี้จะเข้าไปตรง
ส่งคืน
ปราสาทเขาพนมรุ้งอะไรนี่เห็นเห็นป้ายบอกนะครับ ในด้านนี้เลยนะครับ ปามไปดูเนาะ แต่ว่ารถ เยอะนะครับช่วงนี้เป็นวันศุกร์นะครับที่ Winya ถ่ายคลิปนี้เป็นวันศุกร์ แต่ข้อสังเกตก็คืออ่าถนนข้างๆขยายเรียบร้อยไปแล้วนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับกว้างขวางมากเลยนะครับ
ใส่ก็ขนม นกแก๊บนี่ที่พนังเอาตัวนี้ตัวนี้ แม่นบ่
ค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่อง
ครับไปดูกันเนาะ ว่าเป็นไงบ้าง
อันนี้ขึ้นบ่นี่ไม่น่ามันสู้สู้บ่ไหว เอาเอาขึ้นซะอืม
เนี่ย
เออเออมันนั่นแหละ
เดี๋ยว
ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับว่าถนน จากโคราชออกไปมุ่งหน้าไปทาง
ไป
ขอนแก่นนะครับก็จะผ่านอะไรบ้าง อำเภออะไรบ้างนะครับแล้วก็ถนนจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ คอยติดตามดูนะครับ โอ้ ยอมรับเลยว่าถนนกว้างสวยเลยช่วงนี้ออกจากโคราชออกมานิดนึงนะครับ เป็นถนนมิตรภาพนะครับมิตรภาพมิตรภาพนะครับหมายเลขสอง นะครับ เนี่ยยาวเลยนะครับช่วงนี้ โอ้ทำดีนะครับช่วงนี้ทำดีมาก นะครับถ้าใคร เอฟ ซี เดินทาง ระหว่างโคราชขอนแก่นเนี่ยก็จะถนนสวยงาม เป็นสามเลนสี่เลนจอดเลยนะครับก็ถือว่าโอ้โห เยี่ยมยอด คือหมายถึงว่าเลนที่สามเนี่ยเลนซ้ายมือสุดนะครับ อ่า เลนซ้ายสุดของของพี่น้องที่ติดตามคลิป Winya นะจะดูมุมจอจะมีรถใหญ่วิ่งสำหรับรถใหญ่วิ่งนะครับ ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะครับ ไปถึงขอนแก่นไปถึงอุดรเมือง ไป โอ้ยนู่นแหละถึงเมืองเลยหรือถึง หนองคายนะครับคงจะดี คือสามเลนที่สำหรับรถด่วนวิ่งเลนขวาสุดรถรีบใช่ไหม เลนกลางที่หนู Winya วิ่งอยู่ตอนนี้ก็สำหรับรถวิ่งทำความเร็วซ้ายสุดก็ให้เป็นรถใหญ่นะครับรถน้ำหนักพ่วงเยอะๆนะนะวิ่งนะครับ ถนนก็ จะกว้างก็แล้วก็รถก็จะไม่ติดเนาะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นแล้วเห็นได้ชัดเลยว่า โอ้โห อะไรรถทำไมมันมากมายข่ายกองขนาดนั้นวะ ข้าง เห็นไหมครับ นะ สุดยอดจริงๆนะครับถนน จากขอนแก่นไปโคราชเออจากโคราชขอนแก่นเนี่ย ยอมรับเลยนะครับว่า คักหลายนะครับคักหลายคักหลายก็ ติดตามดูนะครับว่าจะไปถึงไหนนะครับถนนตรงเนี้ย ถนนขยายเป็นเป็นเป็นสี่เลนเนี่ย นะครับเป็นสามเลนวิ่ง สี่สี่เลนเลนจอดนะครับใหญ่ไหมรถใหญ่เขาหนักๆเขาก็จะวิ่งเลนซ้ายแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยเลนซ้ายแบบนี้นะ เห็นไหมเนี่ยอย่าง Winya วิ่ง ใช้ความเร็วแปดเก้าสิบ นะครับเจ็ดแปดสิบก็วิ่งเลนนี้ได้เลย นะครับ สำหรับรถ ด่วนรถเขารีบนะฮะเลนขวาสุดเลยไปได้เลยฉลุยเลยนะเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นเห็นนะครับแบบเนี้ย ก็สะดวกสบายเร็วขึ้นเนาะ คิดดูเมื่อเช้าเนี่ย Winya ออกจาก ปทุมธานีคลองหกออกมาแปดโมง แปดโมงกว่าๆนะครับแปดโมงกว่าๆเลยทีเดียวนะ เนี่ยตอนนี้ เวลาบ่ายสามโมงครึ่ง Winya เลยโคราชออกมาแล้วอ่ะ ขนาดพัก มาเรื่อยๆนะครับเที่ยวชมโน่นชมนี่มาเรื่อยๆนะครับ อย่าอ่าที่ละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ ก็จะใช้เวลาได้นะครับเวลา ใช้เวลาได้ดีเลยนะครับ ลองดูว่า ต่อไป เป็นยังไงบ้างเห็นไหมรถใหญ่จะวิ่งเห็นไหม สามารถวิ่งคู่กันได้เลยเนี่ยรถใหญ่ๆวิ่งคู่กันได้เลย เนี่ยเห็นไหม ชิวเลยนะครับเนี่ยเพื่อน อืมฮึเนี่ยเห็นไหมอย่างที่ Winya กลับมาวิ่งเลนกลางเนี่ยอย่างคันเนี้ยสามารถรถด่วนก็วิ่งไปได้เลยนะเขารีบนะ ถ้าอีสานบ้านผมก็เรียกเขาฟ้าวนะครับเขาฟ้าวเนี่ยนะครับ นะ อีสานบ้านผมว่าคือฝ่าวแท้นะนะให้เขาไปนะครับเนาะรถฝ่าวรถฝ่าว เราไม่รีบแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราไม่รีบนะครับขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งรถเราก็ไม่เปลืองน้ำมัน แล้ว เราก็ปลอดภัยในการที่จะ control รถนะครับ ได้นะครับ นี่ฮะสุดยอดถนนกว้างแล้วก็เรียบดีด้วยนะครับออกจากโคราชออกมานะครับเนี่ย ถนนหมายเลขสอง นะครับหมายเลขทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพระหว่างโคราชขอนแก่นนะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด เนี่ยเพิ่งจะรู้นะครับว่าถนนเส้นนี้ เขาทำเสร็จ ขนาดนี้ดีขนาดนี้สวยงามขนาดนี้ นะครับ เมืองทองธานีอ้าวเมืองทองธานีมาอยู่ที่นี่อ่ะโคราชนะ อ่ะ พา เอฟ ซี ไปติดตามดูนะครับ เห็นไหมครับรถรถรีบรถรถเขารีบหรือรถ แรงๆนะครับวิ่งเลนขวาได้อย่างเฉียดฉิวเนี่ยอย่างคันหน้า Winya อย่างเงี้ย เขาก็ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็ไปอย่าง Winya วิ่งอยู่เนี่ยแปดเก้าสิบเนี่ย Winya วิ่งเลนนี้ได้ อย่างคันเนี่ยอย่างอยู่ซ้ายมือ Winya เนี่ยนะ วิ่งห้าหกสิบก็อยู่เลนนั้นได้นะครับแล้วแต่ความสะดวก แต่ถนนเขากว้างดีมากนะครับกว้างดีเลยทีเดียว เนี่ยเลนทางขวามือนะครับเลนทางขวามือ ก็เทคอนกรีตแล้วมีสำหรับมอเตอร์ไซค์วิ่งได้เหมือนกันสำหรับวิ่ง วิ่งยูเทิร์นน่ะนะครับ เนี่ย นะ Winya วิ่งรถแปดเก้าสิบ เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็สบายสบายเห็นไหม แล้วข้างหน้าผมเริ่มจางเริ่มหายไปแล้วเห็นไหมเขาวิ่งได้เร็วทำความเร็วได้เลยนะครับ ผมมามองดูแล้วอ้าว ลูกพี่กู <laughs> นะครับ ขออภัยจะพูดไม่เพราะนะครับ
ว่าก็ของเก็บให้แนวสั่นนะ
ก็ เราเดินทางได้เร็วขึ้นนะครับผมว่านะครับ ความเจริญเข้ามาถนนกว้างขวางเข้ามา เราก็ทำเวลาได้เร็วขึ้น นะครับ เนี่ยเขายังจับความเร็วอยู่นะครับใช้ กำจัดความเร็ว นะครับ จำกัดจำกัดจำกัดความเร็วนะครับ เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ยังควบคุมความเร็วอยู่นะครับ ไม่ได้ใช่ว่าจะเห็นทางโล่งๆดีๆอาจจะ ปิวฝุ่นไงง่องเลยไม่ได้นะครับเด้อนะครับ ก็ ช่วงไหนที่เขาจับความเร็วนะครับ ช่วงไหนที่เขาจับความเร็วแล้วก็ชะลอหน่อยก็แล้วกัน พอเผลอหน่อย ก็อาจให้เต็มที่ไปเลยนะครับ เพื่อนๆ แต่ก็จงระวังตรงเชื่อใจเชื่อมั่น ในความ พร้อมของรถนะเพื่อนนะ รถเราพร้อม ใจพร้อม นะครับ เต็มที่ได้เลยนะครับ ถ้าอย่างนี้นะ เมืองพล เก้าสิบ กิโลนะครับ ขอนแก่น หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะ เห็นไหม นะครับ ก็ยัง ไม่นานนะครับ ถ้าถ้าถ้าถนนแบบแบบนี้ ถ้าถนน ถ้าถนนสภาพแบบนี้อย่างที่เห็นเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยครับ เต็มที่นะครับ วิ่งได้เต็มที่ได้เลย Winya ว่านะครับ แต่ Winya ไม่ขับเร็วนะครับ เป็นคนเป็นคนที่ขับรถ ไม่เร็วนะครับ ขับแปดเก้าสิบ มีบ้างเป็นบางช่วงที่ร้อยนะครับ ที่ร้อย ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เพราะหนึ่งน้ำมันประหยัดมากเนี่ย เนี่ย Winya เติมน้ำมัน มาจากปทุมธานีนะครับ มาถึงขนาดโคราชเลยโคราชออกมาเนี่ย น้ำมันยุบแค่ขีดเดียวนะครับ เพื่อนๆ ไม่ได้โกหกเลย นะครับ ประหยัดมาก รถ รถ เครื่อง เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบ เป็น Prerunner ในสี่ประตูนะครับ อืม ก็ ถ้าเราไม่เหยียบมากเกินไปไม่ว่าไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเหยียบมากๆ เกินร้อยขึ้นไปเนี่ย เชื่อเชื่อได้เลยว่า รับประทานน้ำมันแน่เนาะ นะครับ ถ้าถ้า ถ้าเราไปอย่างเงี้ย เครื่องเราก็ไม่ ไม่หนักแรงมากนะครับ ไม่หนักแรงมาก อืม นะครับ อ่า มันมีไฟแดงด้วยนะ นะครับ โอ้ มีไฟแดงตรงไหนล่ะนี่ มันทำไมถึงมีไฟแดงเนี่ย ไฟแดงอะไรเนี่ย เนี่ยหมายเลขสองนะครับ นี่แยกอะไรเนาะเนี่ย ครับ ไม่รู้ว่าแยกอะไรพี่น้อง แยกอะไรเนาะเนี่ยฮะ ไปไปอะไรวะ แข้งสนามนางฮะ เรื่องคุณทศ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เห็นป้ายเลยนะครับ ไม่เห็นป้ายเลยนะครับ ว่าแยกอะไร ครับขอนแก่น หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ ก็ถ้าถนนดีอย่างอย่างอย่างที่เห็นนี่ครับ อย่างที่ อ่า เอฟ ซี ชมอยู่ตัวเนี้ย ผมว่าถ้าถึงเมืองขอนแก่นเลยก็ดีนะ คือทำความเร็วได้เลยเนี่ยเห็นไหมสังเกตรถที่ออกจากไฟแดงมาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่มัน
แบบ speed ใครมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
หนึ่งสองสามสี่
เนี่ย อัดได้เต็มที่นะฮะ speed ได้เต็มที่เลยเพราะว่ารถหนักรถวิ่งช้าอยู่เลนนี้หมดเลยเนี่ย นะ นะครับ
อีกไม่ได้แบบนั้น
สามารถสามารถนั่นเลยเลยอ่าอย่าง Winya จะอยู่เลนซ้ายสุดนะเผื่อว่ารถเขาออกไฟแดงเร่งๆรีบๆให้เขามาเต็มที่ได้เลย นะครับ ผมจะตามไปที่น้องคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นะครับ นะครับ เขากับมอเตอร์ไซค์มันมันมันสมดุลกันหรือไม่เดี๋ยวไปติดตามดู <laughs> นะครับเนี่ยนะเห็นไหม น้องคนเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวไปใกล้ดูสิครับไปใกล้ที่น้องเขา
มีความผิดนะ
เออ นะครับนี่โอ้ โอ้อ้าวโอเคครับผม น้องเขาเก่งมากครับน้องเขาเก่งมาก
ยับลงบ่ได้
เออ
อืม
น้องเขาเก่งมากครับไม่ว่ากันนะครับเรา
โอ้มัน
แย่เย้ากันไปเนาะ ครับเห็นน้องเขา ขับลุยแบบไฟแดงตรงนั้นเขาขับบุกเลยแล้วไง ยาก็เลยสงสัยนี่เห็นไหมถนนตกลงก็มาสุดตรงนี้เห็นไหมฮะถนนที่สามเลนน่ะเห็นไหม เนี่ยมาเชื่อมเข้าตรงนี้เท่านั้น ต่อไปเป็นสองเลนแล้วเห็นไหมฮะเนี่ย Winya ถึงบอก เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ถ้าเกิดเดินทางเนี่ยให้ระวัง นะครับมากัน สามสี่ เลนแล้วมาหยุดชะงักเข้าเป็นสองเลนเนี่ย มันก็อันตรายนะครับอันตรายอยู่นะ ระวังนะครับ นะเห็นไหมเนี่ยไม่ได้เป็นสองเลนแล้วนะครับ สองเลนวิ่งเห็นไหม ถ้าเป็นไปได้อยากให้เป็น สามเลนแบบเมื่อกี้ไปถึงเมืองขอนแก่นอย่างเงี้ยนะครับ คงจะดีมากนะครับคงจะดีสุดๆนะครับเนี่ย นะครับก็เกิด ความเร็วนั้นก็อาจจะไม่เต็มที่แล้วนะครับตอนนี้ พอ ความเร็วไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่วิ่งเต็มทาง
ครับ ถ้า เอฟ ซี เข้ามาใหม่ก็ คลิปนี้นะครับ พา เอฟ ซี มา รีวิวถนน มิตรภาพช่วงโคราชไปขอนแก่นนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมว่า ถ้าถนน ที่ Winya ไปเนี่ยถ้ามันมัน มันมีการ ก่อสร้างมีการขยายถนนหรือมีการซ่อมแซมถนนเนี่ย Winya ก็จะแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบนะครับ ให้ เอฟ ซี ทราบ รถแรงให้เขาไปก่อนเด้อรถแรงเนี่ยคันนี้ ครับแรงจริงๆเนี่ย ชิวเลยครับ Mercedes-Benz เบนซ์
เอง
ป้ายแดงครับ ไม่ว่ากันรถแรงอยู่แล้วเนาะ
ไก่
ครับโอ้โหนี่
ไก่ขาหัว
ปาเจโร่ก็ไม่เบาแล้วครับปาเจโร่นะครับก็ไป
ถ้าดูแล้วแบบ
เฉียดฉิวเหมือนกันนะ
เนี่ย
ก็ถนนก็ดีอะฮะโล่งนะโล่ง
เก็บแต่ว่ามีอาการมัน
นักเรียนก็น่าจะเลิกแล้วล่ะนะครับวันนี้วันศุกร์
ที่เลย
ที่ถ่ายคลิปเนาะ
อืม การสื่อ
เอารถขี่รถพี่น้องเคยเห็นไหมรถขี่รถ ครับ
วิ่งเล่นทางตัว
คือช่วง
สุดยอด
อย่างที่ไฟแดงเมื่อกี้นะครับนั่นแหละตรงนั้นแหละ สามเลน วิ่งสามเลนมาดีๆก็มาชะงักเข้าสองเลนนะครับ ก็ฝากถึง เอฟ ซี นิดนึง ให้ระวังออกจากโคราชมาประมาณ สิบกิโลอยู่นะครับสิบกว่ากิโลอยู่นะครับ ก็จะ เป็นถนนสองเลนแบบนี้นะครับ ถนนก็ค่อนข้างจะชำรุดบ้างนะครับชำรุดบ้าง ไม่ได้ดีเลยทีเดียวแหละมันก็มีชำรุดอยู่ นะครับ ก็ ดีนะครับแต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่ถนนชำรุดเพราะว่า รถใหญ่เนี่ยมันวิ่งเยอะนะครับถนนมิตรภาพเนี่ย พอเป็นรถบรรทุกที่ว่า บรรทุกอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมพี่น้อง อย่างเห็นเห็นที่ถ่ายคลิปนะจะมีรถใหญ่วิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ Winya แซงฟิวฟิวมาตลอดเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ก็รถใหญ่นะครับเขาบรรทุกของเพื่อ นำส่งนะครับ เรารถเล็กแล้วก็วิ่งของเราไปเรื่อย นะครับอ๋อรถฝั่งนู้นทำไมเยอะจังเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อ่ะฝั่งฝั่งนู้น นะครับ อืม ไม่หนาแน่นจังรถฝั่งโน้นนะครับ คอยติดตามไปดูนะครับว่า ช่วงไหนมีถนนชำรุดบ้างอย่างช่วงนี้ ก็ยังมีบ้างนะครับมีขรุขระบ้าง ก็ เอฟ ซี ก็เห็นอยู่ว่า รถบรรทุกใหญ่ๆมันวิ่งเยอะนะครับวิ่งเยอะค่อนข้างจะวิ่งเยอะนะครับ เนี่ย วิ่งเยอะก็เลย ก็เลยชำรุดเยอะนะถนนนะครับไม่ว่ากัน นะ เห็นไหมครับรถรถรถบรรทุกไม่ว่าจะเป็นรถสิบแปดล้อ รถสิบล้อรถ พ่วงรถอะไรเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ไม่แปลกใจหรอกรถรถที่ถนนชำรุดอ่ะนะครับเห็นไหม รถใหญ่ๆวิ่งนะครับ ถนนช่วงนี้ก็ ก็ดีอยู่นะครับเลนขวาสุดอย่างที่ Winya วิ่งอยู่เนี่ย นะ ถนนดีอยู่เลยนะครับ ฝากถึง เอฟ ซี ที่เดินทางใช้ถนนเส้นนี้นะครับ ก็ระมัดระวังบางช่วงนะครับถนนก็จะมีชำรุดบ้าง เป็นเป็นลูกคลื่นนะครับลักษณะแบบ แบบ ลูกคลื่นนะครับลูกคลื่นนะอาจจะถ้าเราขับมาเร็วนะ ล้อมันจะไปปีนกับที่ลูกคลื่นที่ลูก เป็นหลุมเป็นบ่อน่าจะเกิดฉลับเสียหายได้นะครับอันตรายนะครับ ครับก็มันจะมีอยู่โค้งนิดๆนะครับเมื่อกี้เนี่ยมีโค้ง ช่วงโค้งนิดๆนะครับช่วงนั้นงานก่อสร้าง ถ้า เอฟ ซี เดินทางมาช่วงกลางคืนก็ ระวังนิดนึง เป็นโค้งพอดีเลยนะครับ มีการขุดร่องกลางถนน น่าจะทำเป็นที่ยูเทิร์นรถนะครับที่ยูเทิร์นรถ นะครับ Winya ก็ฝากถึง เอฟ ซี มากๆเลยนะครับให้ระมัดระวังมากตรงนั้นนะครับเป็นขุดร่องลึกเลยทีเดียว นะครับตรงหน้าปั๊มบางจากพอดีเลยนะครับ หลังจากนั้นมาก็ มีเห็นไหมฮะเนี่ยตัวขวามือ Winya เนี่ยและซ้ายมือ Winya เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถมออกไปเนี่ย ก็น่าจะทำที่ยูเทิร์นนะครับทำเป็นที่ยูเทิร์นรถนั่นแหละ นะครับ ก็ อยากให้ เอฟ ซี ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้า Winya จะถ่าย ให้ไปถึงขอนแก่นเลยมันคงจะ ไม่ได้นะครับระยะมันจะยาวมากไปเนาะ อ่า Winya ก็คงจะไม่ตัดต่อหรอกนะครับก็คือ เอาแค่ไหนแค่นั้นนะครับก็เอาให้แค่ พอที่เป็นสคริปต์ได้นะครับว่า แนวทางถนนที่ มิตรภาพช่วงโคราชขอนแก่นนั้นเป็นยังไงก็เป็นบางจุดบางช่วงนะครับ ก็มี ทำถนนบ้างบางจุดไม่ได้ทำกลางถนนนะครับทำเป็น ที่ยูเทิร์นรถแบบนี้นะครับ เอาภาพรวม เอาภาพรวมกันแล้วกันนะถนนดีมาตลอดนะครับ ภาพรวมก็ไม่ถึงว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีบ้างนะครับบางจุดบางช่วงที่ กำลังซ่อมแซม ขยายฟุตบาทนะครับ ของถนนนะครับ เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมขุดหินแดงโล่เลยเห็นไหม เพื่อจะ ทำการเป็น ที่กลับรถหรืออะไรเนี่ยเห็นไหมแดงๆนี้เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขุดร่องตรงเนี้ยอย่างเงี้ยถ้า เอฟ ซี มาคืนน่ะถ้าเกิดว่าเป็น อ่าที่เราไม่ระวังระมัดระวังก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับนะ อ่ะ Winya ไม่มีอะไรมาก ก็ คลิปนี้ถ้า คิดว่ามีประโยชน์คิดว่าได้รู้ว่าเส้นทางจากโคราชไปเมืองขอนแก่น เป็นลักษณะยังไงก็จะ ได้รับ ความรู้ ได้รู้เห็นว่าสภาพถนนเป็นยังไง ครับ Winya ก็ขอขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามีโฆษณาขึ้นปุ๊บ กรุณาชม โฆษณาให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ